กระจ่างคะ
ครับผมสวัสดีครับพี่มอนครับ
ตลาดกำลังทำอะไรอยู่เปล่าคะ
ครับผมตลาดก็เหมือนว่า จะอ่อนแรงลงนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ดีดตัวขึ้นมาแรงครับ12จุดนะวันนี้ก็ลงมาพักตัว
อืม
ครับแต่ว่าก็ถ้าวันนี้ ปิดแล้วไม่หลุด1635ก็ยังไม่ได้มองเป็นลบนะครับก็ยังมองว่าเป็นลักษณะของการพักตัวชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้
<coughs> แฮม น่าจะ rebound ขึ้นไปได้นะ
ครับผม
แล้วตัวไหนจะดันเมื่อวานนี้เขาบอกปูนใหญ่ดันเนี่ย วันนี้มีตัวไหน
เมื่อวานนี้ปูนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยมีตัวดันเท่าไหร่ <laughs> วันนี้จะมีตัวปตท.มาดันใช
ปตท ใช้ยืนให้ยืนดูแหละ
่ ตัวอื่นดูแล้วก็ไม่ได้ดันเท่าไหร่นะครับอ่อนน่าจะอ่อนแรงมามากกว่า
พักผ่อนเหนื่อยซะเลยเมื่อวานไล่ซะเหนื่อยเลย
ใช่พักผ่อนใช่ ใช่
โอเคถ้างั้น ถ้ามองอาการตลาดคุณอ๋องก็มองว่าน่าจะพักเช่นเดียวกันแต่ว่าน่าจะไปเห็นคุณอ๋องให้น้ำหนักไว้ตรงนั้นว่าน่าจะไปฮะ
ครับผมเพราะว่าคือตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าตัวดัชนีเนี่ยมันดีดตัวกลับเข้ามาในส่วนของตัว
ของคุณ
sideway up ครับมันเป็น channel ขาขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อื
ก็เลยมองว่า
มค่ะ
การพักตัววันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับถ้าไม่ได้หลุดสัก1635ลงไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพักตัว
ค่ะ
ชั่วคราวนะครับ
ทีนี้ไปดูหุ้นของกระจังแนะนำเมื่อเช้านะคะว่าหลุด stop loss ไปอย่างเชิญค่ะ
ครับผม ครับผม KWM นะครับตัวตอนเช้านะครับก็หลังจากขึ้นไปแล้วก็ไม่ผ่านแนวต้านนะครับที่บอกไว้ก็คือ 1.28 นะครับ
อืม
ช่วงบ่ายก็มีการอ่อนตัวมาพอสมควรเลยตรงนี้ก็แนวคัดเนี่ยเราให้ไว้ที่ 1.20 นะครับ
ยังไม่หลุดใช่ไหมฮะ
ยังไม่หลุดครับอีกประมาณสัก2ช่องหลุด นะครับใครที่ ซื้อไป ติดกันมาก็ ลองดูตรงจังหวะนะครับ 1.20 นะครับถ้าหลุดก็ยังไงอย่าลืมคัทลอสกันด้วย
ได้ KWM
ครับผม
ถอยลงมานะไม่เอาจริงว่าเนี่ย เอาจริง
ผมมองว่าก็ยังเชื่อว่าการพักตัวตรงนี้ก็ยังเป็นลักษณะของการพักตัวเพื่อไปต่อนะครับ
มองอย่างนั้นนะฮะ
ยังมองอย่างนั้นอยู่นะครับเพราะว่าตามกราฟเนี่ยถือว่าจะมีพักตัวลงมาแต่ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่ายังไม่ได้หลุดเส้น10วัน
ค่ะ ลุ้นต่อใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ยังขอลุ้นต่ออีกนิดหนึ่งแล้วกัน
แหมถอยมา
ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว SQ นะครับตัวนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ติดกันมานะครับถ้าย่อลงมาประมาณ
ค่ะ
2.30 บาทนะครับคนที่ติดอยู่จะซื้อถัวเข้าไปก็น่าสนใจนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่มีอยากเล่นเก็งกำไรรอบสั้นๆก็สามารถทำได้นะครับตรงประมาณสัก 2.30 บาท แนวต้านเรามองไว้ประมาณ 2.50 บาทนะครับ
SQ ได้ ก็ประมาณ2ตัวนี้นะฮะกระจัง
ใช่ครับ
โอเคตลาดก็ประมาณนี้เนาะไม่น่าจะมีอะไร
ก็ ใช่ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับเพราะวันนี้พักลงมาแล้วว่า volume มันก็ไม่ได้เยอะมากตอนนี้ก็แค่ 33,000 เท่านั้นเอง
นะพักไว้ก่อน
มันก็ เหมือนพักๆแหละพักเหนื่อยอะไรเงี้ยนะครับ
พี่ก็หมดแรงเลยนะเนี่ย
<laughs> แต่วันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนแบบมัน
ค่ะ
แกว่งแคบๆบวกลบประมาณสัก 2-3 จุดประมาณเนี้ยทั้งวันเลย ที่จะเล่นยากนิดนึง
จ้ะ ได้ค่ะคุณจ้าจังจ้าจังจ้าจัง คงไม่มีตัวเพิ่มนะวันนี้
ครับผมพี่ ยังไม่มีครับผม
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะกระจังขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับผม
ก็เป็นข้อมูลช่วงท้ายตลาดนั่นเองคุณกระจังบอกว่ามันพักอยู่ ช่วงที่พักตรงนี้แหละนักทุนนะ ลองดูหลายๆท่านนะฮะ กำลังทำอะไรอยากรู้อะไรเป็นอะไรก็ไปดูช่วงรายการย้อนหลังช่วงเที่ยง บ่ายโมงอะนักทุนมีอะไรน่าสนใจเยอะมากเลยตอนนี้งิ้งงิ้งงิ้งหมดแรงไม่ใช่แหละหมดแรง อ่ะ คุณมนทิราบีกรีมต้านรอบนี้เท่าไหร่เอ๊ะรู้สึก จะมีคำตอบอยู่นะ บีกรีมมีคำตอบอยู่ช่วงเช้านะฮะช่วงกระจ่างมีข้อมูลตรงนี้อยู่นะฮะคุณมนทิราไปดูช่วงหุ้นทิมตาได้นะฮะ ส่วนคุณพาราบอกถัวเฉลี่ยได้ไหมยังไม่แน่ใจแต่ว่าแนวจุดคัดที่1บาท20 สตางค์ต้องรอดูปตท.ต้านเท่าไหร่คุณนงนภัสเอ๊ะตัวนี้นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์เขาก็มองกันเนาะ พี่มองกัน49บาท50 51 52อ่ะ พี่ม่อนจดไว้เลยนะคุณนงนภัสน่าจะจดไว้นะฮะเรื่องหุ้นแนวต้านหุ้นปตท. 49 50 51 52แนวต้านของเขาอยู่บริเวณนี้ละปตท.นั่นเองนะฮะที่นักวิเคราะห์ให้นะพี่ม่อนจำได้นะฮะ แอดวานซ์รับมา180เอ็กโกรับเท่าไหร่เอ็กโกนี่รู้สึกนักวิเคราะห์ไม่ให้รับกันเนาะช่วงนี้เพราะว่ามันไล่ขึ้นมามีคนแนะนำตั้งแต่244บาทจนตอนนี้เอ็กโกขึ้นมา270กว่าบาทนั่นเองเนาะ เอสโซจะลงอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอการส่วน CPF นี้คุณอ๋องให้ถือต่อนะฮะนักทุนพี่ม่อนจำได้หมดเลย <laughs> พี่อ๋องให้ถือต่อนะฮะ CPF เอสโซจะลงอีกหรือไม่ คุณจันเพน น่าจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวว่ากันนะฮะสำหรับเอสโซนั่นเองนะฮะในตอนนี้เอสโซ ไปเล่นกันช่วง11บาทกว่าๆนะตอนนี้ก็ถอยลงมานะฮะประมาณนี้ละ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะในช่วงหน้าติดตามกับคุณนิพนธ์นะคะพักสักครู่